สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ ก็เป็นวันที่เราใกล้จะเปิดเทอมแล้วค่ะทุกคนคือพรุ่งนี้จะเปิดเทอมแล้ว วันนี้เราจะต้องมา เตรียมตัวกันนะคะ มาดูว่าเราจะ เอาอะไรไปโรงเรียนบ้างนะ ก็คือว่าเนื่องจากตอนปิดเทอมนะคะ เราแบบ วางของสเปะสปะมาก อย่างเช่นแบบดินสอปากกาอะไรพวกนี้ก็จะเอามาวางไว้ใกล้ๆตัวแบบนี้นะคะ กระเป๋าดินสอ1ไม้บรรทัด สมุดโน้ต แล้วก็สมุดโน้ต2สมุดโน้ต3แล้วก็แฟ้ม แฟ้มก็คือทุลักทุเลมาก และที่สำคัญเลยก็คือกระเป๋าที่เราจะเอาไป แล้วก็จะมาจัดกระเป๋ากันเลยนะคะ เพราะว่า เราเป็นคนตื่นสายมาก แต่ถ้าให้ตั้งนาฬิกาปลุกกำหนดว่าตื่นเท่านี้เท่านี้นะก็จะตื่นได้อย่างเช่นแบบตื่นตี 5แบบนี้ก็โอเคตื่นได้ แต่ว่าจะมีแต่ว่าอีกแล้ว มันจะมีบางวันที่เราแบบขอนอนอีกต่อขอนอนต่ออีกหานาทีคือเรากลับประมาณ6:30นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารีวิว ก็คือ ใบ Adidas ตัวนี้นะคะ ก็จะมีอยู่1 2ซิป1 2ซิปข้างหน้า1นะคะ แต่ข้างหน้ากว้างมากนะ แล้วก็จะมีสรรพสิ่งนะคะที่อยู่ในนี้ ตรงนี้ก็จะมีซองอีก ซองเล็กๆอีกหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาจัดแฟ้มก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาแฟ้มไปด้วยนะคะเผื่อแบบ ได้ใส่รายงานได้ใส่แบบรายงานใบงานที่มันเป็นนั่นแหละนะคะแล้วก็จะใส่ไว้ในแฟ้มตัวนี้ จริงๆเปิดเทอมวันแรกไม่น่าจะได้เรียนอะไรมากหรอก น่าจะได้เขียนแบบพวกคำอธิบายรายวิชา ซึ่ง อยากถามอยู่ว่าเขียนไปทำไม เขียนไปแล้วเราก็ไม่อ่านเข้าใจปะแก แต่ก็เขียนเขียนไปแล้วก็อันนี้นะคะเป็นสมุด โน้ตที่เราจะเอาไว้จด ต่างๆ จริงๆเราจด เป็นภาษาเกาหลีไปนะคะ แล้วก็มีอันนี้นะคะที่เราจะเอาไว้จดพวกแบบแนวข้อสอบนะคะ ช่วงจะสอบ กลางภาคปลายภาคอะไรแบบนั้นแล้วก็จะจด ส่วนนี้ก็จะเป็น แป๊บนึงร้อน ก็จะมีพวกคำศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็จะมี คือเราเป็นคนที่ชอบซื้อสมุดมาก อย่างเช่นอันนี้มันน่ารักแล้วก็เลยซื้อมาจ้ะ แบบซื้อมาถามว่าเอามาอย่างบ่รู้จ้ะมันน่ารักเลยซื้อมา ไม้บรรทัด แล้วก็จะมีกระเป๋าดินสอ ซึ่งขอเก็บ ยัดเข้าไป แบบนี้นะคะ ส่วนสมุดอันนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปใน ช่องเล็กๆที่เขาให้ เราก็จะเอา iPad ไปด้วย ใส่ลงไปนะคะปึ๊บ เรียบร้อยก็จะมีเท่านี้นะคะ มีแล้ววันนี้เพื่อนก็สิแจกสมุดหนังสือแล้วเราก็ต้องแบกกลับบ้าน ทางที่ดีนะคะ เราควรเอาอันนี้ออกก่อนเพราะว่าเปิดเทอมวันแรกไม่ได้เรียนจริงๆ ว่าเราสิแบกสมุดหนังสือกลับบ้านแล้วก็สิมาจัดตารางเรียน ถ้าว่าจัดนี่ละมึงตอนปิดเทอมชิบหาย เออเขาก็เอาไว้เออเขาก็ไม่ต้องเอากลับบ้านไงเพราะว่าม.6แล้วก็ โอเคค่ะ เราจะไม่จัดตารางเรียนนะคะ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งทุกคนคือสำคัญมาก สำคัญมากถ้าทุกคนไม่เอาไปก็คือ ตุย หงไทยค่ะ คือติดมากทุกวันนี้ติดมากแบบ นมตลอดมันสดชื่นอะ ต้องพกไปนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้แบบ พกไปเรียนทุกวันนะจ๊ะ และต่อจากนี้ค่ะทุกคนเราจะมาเคลียร์ โต๊ะที่เราจะไว้ใช้ เรียนหรือว่า ทำการบ้านนะคะ เราก็ขอตัวไปจัดโต๊ะก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดู before after กัน
We should better wait here. I'll be back in 10 minutes.
10 minutes is a long time to be away from.
เชงเสร็จแล้วนะคะ เราแค่ต่อเติมตรงนี้มานิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น giveaway จากที่เราไป คอนของ WayV นะคะ ที่ศูนย์ประชุมไคส์ขอนแก่นนะคะ ที่เราได้มาทุกคนก็ไปตามดูได้นะคะ ที่คลิปก่อนหน้านี้ อันนี้ก็จะมีแจโด สรรพสิ่งที่เรายัดไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมุดเออหนังสือ นี่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเตรียมตัวที่จะเปิดเทอมแล้วนะคะ ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะอัดภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ก็รอติดตามกันด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน